วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับทีเด็ดสี่คู่วันนี้นะครับผมคู่แรกวูฟแฮมตันเจอกับลีดยูไนเต็ดครับคู่ที่สองซัสโซโลเจอกับสเปเซียคู่ที่สามเจนัวเจอกับโตริโนครับแล้วคู่ที่สี่แอตเลติกบิลเบาเจอกับเกตาเฟ่ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาลุยที่คู่แรกครับในรายการของพรีเมียร์ลีกครับวูฟแฮมตันเจอกับลีดยูไนเต็ดทางฝั่งวูฟตอนนี้อยู่อันดับที่แปดนะครับผมแล้วก็ลีดยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สิบหกเจ้าบ้านวูฟเล่นฝั่งทีมเหย้ามาแล้วสิบสี่ครั้งนะครับผมชนะไปหกเสมอสองแพ้หกครับยิงประตูได้สิบสี่เสียไปสิบสองนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ทางฝั่งลีดยูไนเต็ดนะครับผมเล่นทีมเยือนมาแล้วสิบสี่ครั้งครับชนะไปสองเสมอสี่แพ้แปดยิงประตูไปสิบสี่ครับเสียไปถึงสามสิบหกอัตราการชนะอยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สถิติในการเล่นฝั่งทีมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับลีดยูไนเต็ดมาดูการเจอกันของคู่นี้กันหน่อยนะครับในช่วงหลังนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นทางฝั่งของวูฟแฮมตันนะครับที่ทำได้ดีกว่ามากๆนะครับผมหกนัดผ่านมาแล้วนะครับพวกเขายังไม่เคยแพ้ทางด้านของลีดยูไนเต็ดเลยล่าสุดก็เสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับผมในบ้านของลีดยูไนเต็ดได้ลองสังเกตดูนะครับว่าในสายของการลงทุนนะครับผมแฮนดิแคปเอเชียเนี่ยทางฝั่งของวูฟทำเงินติดต่อกันมาแล้วหกครั้งนะครับที่เจอกับลีดส่วนสกอร์สูงต่ำนะฮะไปทางต่ำนะครับสามนัดหลังสุดก็ยิงกันไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะฮะส่วนมากจะเฉือนเฉือนกันไปเรามาดูฟอร์มส่วนตัวของทางเจ้าบ้านวูฟนะครับผมล่าสุดก็ไปเยือนชนะเอเวอร์ตันมา หนึ่งศูนย์ ชนะวัตฟอร์ด สี่ศูนย์ นะครับแพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อสอง แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็แพ้อาร์เซนอลนะครับก็เหมือนว่าจะเป๋ไปช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาฟื้นได้ในสองนัดที่ผ่านมาแล้วสองนัดนี้ก็ทำเงินได้ด้วยนะครับผมมาที่ทางฝั่งลีดยูไนเต็ดนะครับช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มแย่จัดๆนะฮะเพิ่งจะมากลับมาได้ตอนนัดที่ผ่านมานะครับที่เปิดบ้านชนะนอริชไปสองต่อหนึ่งก็ต้องบอกว่าพวกเขายังอยู่ในโซนอันตรายนะครับผมยังไม่พ้นนะฮะต้องพยายามเก็บคะแนนให้ได้นะครับช่วงนี้มาดูผลงานหน่อยนะครับล่าสุดก็ชนะนอริชนะครับผมแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าแพ้เลสเตอร์ครับแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ถึง สี่ศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูลไป หกศูนย์ นะครับแพ้แมนยูไป สี่สอง ก็ต้องบอกเลยว่าโดนยิงมายับยับนะครับผมนัดที่ผ่านมาที่ไปชนะเนี่ยมันก็เป็นในทีมของโซนท้ายตารางนะครับอย่างนอริชซิตี้วันนี้ต้องมาเจอกับทีมที่แข็งแกร่งพอสมควรนะครับผมอย่างวูฟแฮมตันเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพวกเขาจะสู้ไหวหรือเปล่ามาดูอัตราต่อรองนะครับผมทางฝั่งวูฟวันนี้ต่อที่ปปครับราคานี้ทำเงินไปสามเสียไปสองนะครับส่วนฝั่งลีดยูไนเต็ดทำเงินไปสองเสียไปสามราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สองจุดห้า นะครับสถิติส่วนใหญ่ออกไปทางต่ำแล้วก็สามนัดล่าสุดที่เจอกันก็ไปทางต่ำนะครับผมโอเคเบื้องต้นผมน่าจะไปทางต่ำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองไปดูนักเตะเพิ่มเติมครับผมสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับทางฝั่งวูฟแฮมตันครับมีผู้เล่นบาดเจ็บที่สองคนนะครับผมเป็นฮูเฟแล้วก็ซูเมดูนะครับแล้วก็ในส่วนของฮาวังฮีชานเนี่ยต้องรอเช็คฟิตนะครับทางฝั่งลีดยูไนเต็ดนะครับมีบาดเจ็บห้าคนมีเจลเด้ครับผมฟีโป้คูเปอร์ครับโรเบิร์ตแล้วก็ฟิลิปมีรอเช็คฟิตหนึ่งเป็นโรดิโก้ครับก็เหมือนว่าจะมีบาดเจ็บอยู่พอสมควรนะครับผมทางฝั่งลีดยูไนเต็ดและชื่อผู้เล่นที่ลงสนามวันนี้นะครับก็ดูโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่นะครับทั้งสองทีมมาดูรายชื่อกันหน่อยครับทางฝั่งวูฟตัวหน้าเป้าเป็นจิมิเนสนะครับกลางลุกมีเนโต้แล้วก็โพเดน ที่แดนกลางครับผมมีเดนดองเกอร์ครับเนเวสแล้วก็ตัวริมเส้นเนี่ยเป็นแอดนูลี่นะครับแล้วก็จอห์นนี่ที่แผงหลังนะครับเป็นซาอิดโคดี้ครับแล้วก็คิวแมนผู้รักษาประตูเป็นโจเซชาส่วนทางฝั่งลีดนะครับรายชื่อวันนี้หน้าเป้าเป็นโจเกลฮาร์ดนะครับผมสามกลางลุกมีลาฟินยาครับมาเตอุชกลิกนะครับผมแล้วก็แดเนียลเจมที่กลางรับมีอดัมฟอร์ซอครับโรบินคอกแล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นลอเรนเต้แล้วก็ไซอิกตัวแบ็กมีเดลลัสแล้วก็ลุคไอลิงครับผู้รักษาประตูเป็นด้านของเมสซิเย่ครับผมสำหรับคู่นี้ในการเจอกันช่วงหลังนี้ก็เป็นทางฝั่งของวูฟนะครับผมที่กินขาดพวกเขาเจอกับลีดเนี่ยทำเงินติดต่อกันมาแล้วถึงหกนัดนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านช่วงนี้ของทางวูฟก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับห้านัดที่เล่นมาก็ชนะไปสามแพ้สองส่วนทางฝั่งลีดเองนะครับนัดที่แล้วก็ไปชนะทีมโซนท้ายตารางอย่างนอริชมานะครับก็โดยรวมยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาเนี่ยแพ้มารัวๆเลยก่อนหน้านี้ถ้าจะบอกว่าเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับราคาวันนี้เปิดมาที่ปอปอนะครับผมส่วนตัวมองว่าค่อนข้างสวยเลยครับก็ดูทรงแล้วน่าจะเป็นทางฝั่งวูฟนะฮะที่ดูน่าลุ้นกว่าอย่างแน่นอนก็ไม่คิดมากนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำเนี่ยผมขอเชียร์ไปทางสกอร์ต่ำนะครับคาดว่าวันนี้น่าจะเฉือนได้ประมาณ หนึ่งศูนย์ หรือว่า สองศูนย์ นี่แหละครับก็จะไปครับผมขอลงไปทางฝั่งเจ้าบ้านครับมาต่อที่คู่ที่สองนะครับผมในเกาโชเซเรียอาครับซัสโลเจอกับสเปเซียทางฝั่งเจ้าบ้านตอนนี้อันดับที่สิบนะครับผมเล่นฝั่งทีมเหย้ามาแล้วสิบสี่ครั้งครับชนะไปสี่เสมอห้าแพ้ห้ายิงประตูไปได้สิบเก้านะครับเสียไปยี่สิบสองอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสเปเซียนะครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่สิบห้านะครับเล่นทีมเยือนมาแล้วสิบห้าครั้งชนะไปสี่เสมอสองแพ้เก้าครับได้ประตูไปสิบห้าเสียไปสามสิบสามนะครับอัตราการชนะมีที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เทียบกันแล้วน่าจะเป็นทางฝั่งซัสโลนะครับที่ดูดีกว่าอยู่เล็กน้อยมาดูสถิติที่เจอกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เสมอกันไป สองสอง นะครับในบ้านของสเปเซียก่อนหน้านั้นสเปเซียชนะ สองหนึ่ง นะครับซัสโลชนะ สี่หนึ่ง ซัสโลชนะ หนึ่งศูนย์ ซัสโลชนะ สองศูนย์ ก็ถ้าเทียบจากสถิติแล้วนะครับผมเป็นทางฝั่งของซัสโลเนี่ยที่ดูดีกว่านะครับผมมาดูฟอร์มส่วนตัวช่วงนี้หน่อยนะครับทางฝั่งซัสโลล่าสุดไปเสมอกับซาแลนิตาน่ามา สองสอง ครับชนะ เอ ซี เวนิสชนะฟิออเรนติน่าด้วยนะฮะชนะอินเตอร์มิลาน สองศูนย์ เอาเรื่องจัดๆนะครับผมยันเสมอโรม่าครับแพ้ให้กับยูเวนตุสก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มในช่วงนี้ของซัสโลเนี่ยดีจัดๆนะครับทำเงินมาแล้วสี่นัดต่อเนื่องนะครับเพิ่งมาพลาดนัดที่ผ่านมาเท่านั้นเองที่ไปเสมอกับซาแลนิตาน่าแต่ว่าพวกเขาเกมนี้ก็ไม่ได้แพ้นะครับก็เสมอไป สองสอง ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับมาดูทางฝั่งของสเปเซียครับก็ผลงานไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้ติดต่อกันมาสี่นัดรวดนะครับผมก่อนที่จะมาชนะทางฝั่งของกายาลี่ไป สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปเอเชียก็เพิ่งทำเงินติดต่อกันมาสองนัดนะครับแล้วก็การเล่นนอกบ้านของพวกเขาเนี่ยแพ้ติดต่อกันมาสองนัดแล้วครับผมเหมือนว่าที่ดูจากสถิติข้างบนเมื่อกี้ก็การเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับราคาวันนี้เปิดมาที่ซัสโลต่อหนึ่งลูกนะครับราคานี้ทำเงินไปสามเสียไปสองนะครับส่วนทางฝั่งสเปเซียทำเงินไปสองเสียไปสองนะฮะยกไปหนึ่งก็น่าสนใจทั้งคู่นะครับสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกครับผมสถิติส่วนใหญ่ออกไปทางสูงแล้วก็ยกไปซะส่วนใหญ่นะครับมีโอกาสต่ำน้อยมากก็ถ้าลองเลื่อนกลับไปดูในการเจอกันเนี่ยล่าสุดก็เป็นสูงนะฮะ ยกไปหนึ่งแล้วก็มีสูงอีกครั้งหนึ่งก็น่าออกสูงได้เหมือนกันนะครับโอกาสออกสามลูกแล้วเจ้ากันไปก็มีเยอะเหมือนกันก็ถ้าจะให้ดีกดไว้สูงไว้ก่อนก็ได้ครับส่วนราคาต่อรองเดี๋ยวผมขอไปดูนักเตะเพิ่มเติมนะครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับทางฝั่งซัสโลมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมาที่ห้าคนนะครับมีฟิลิปดูลิซิตครับผมเปโดโอเบียงเยเรมี่โทริยานะครับฟิลิปโปโลแมกนาครับผมโลเจริโอแล้วก็มีระงับหนึ่งคนนะครับเป็นจาโคโมลัสปาโดลีไม่แน่ใจว่าติดโทษแบนอะไรยังไงหรือเปล่านะครับส่วนฝั่งสเปเซียนะครับผมมีบาดเจ็บแค่สองคนนะครับเปริโอนาโดเดอร์นะครับโซซาเซนาแล้วก็ยาโคโปซาร่าครับผมด้านล่างนี้เป็นรายชื่อผู้เล่นจากนัดที่แล้วนะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในฝั่งของซัสโลครับมีอันเดคอนซิยี่ครับผมเมิร์ดมาดูชิลิเชสครับผมจานมาโกเฟลารี่จอจอสคิเลียโคปูลอสครับผมดาวิเต้ฟาเดซี่มักซิมโลเปสนะครับโดเมนิโกบราวดี้ครับเกกัวเดเฟลครับฮาเมตตาโอเล่แล้วก็จาลูก้าสมามากาแล้วก็ทางฝั่งทีมเยือนสเปเซียนะครับคาดว่าจะมีอีวานโปเวเรลครับซาบาดอเฟเล่ครับดิมิติออสนิโคลาอูมาตินเอลิชครับอาคาดิอุสเลกายาคุปควีออซิโมเน่บาสโตนี่นะครับผมเอมานูเอลกิยาซี่ครับกุยริโอมัจจอนเล่นะครับดานิเอเล่เวเดแล้วก็เลมานายสำหรับคู่นี้ที่เคยเจอกันก็เป็นทางฝั่งของซัสโลนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับและฟอร์มส่วนตัวของพวกเขาในช่วงนี้ก็ทำได้ดีด้วยนะฮะไปชนะทางด้านของอินเตอร์มิลานมาได้ด้วยครับยันเสมอโรม่านะครับชนะฟิออนะฮะก็เจอกับทีมใหญ่ๆก็ทำได้ค่อนข้างดีและก็ทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยแพ้นอกบ้านมาแล้วสองนัดรวดครับผมนักเตะตัวหลักส่วนใหญ่วันนี้ก็น่าได้ลงสนามกันดีนะครับก็เกมนี้ผมมองไว้ว่าทางฝั่งซัสโลเนี่ยน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าว่าจะกินเงินได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่าอันนี้ต้องลองไปลุ้นกันดูนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมคาดว่าน่าจะมีหนึ่งลูกอาจจะเป็น สองหนึ่ง ก็ได้นะครับที่คาดไว้แล้วก็มาลุ้นให้พวกเขาทำได้อีกหนึ่งเม็ดนะครับก็ขอสรุปเลยนะครับเกมนี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านซัสโลนะครับแล้วก็สูงต่ำเนี่ยผมขอเชียร์ไปที่สกอร์สูงครับ มาต่อที่คู่ที่สามนะครับยังอยู่ในเกาโชเซเรียอานะครับเจนัวเจอกับโตริโนครับทางฝั่งเจนัวตอนนี้อันดับที่สิบเก้านะครับเล่นฝั่งทีมเหย้ามาแล้วสิบสี่ครั้งไม่เคยชนะใครเลยนะครับเสมอไปแปดแล้วก็แพ้หกยิงประตูได้แค่เก้าเสียไปสิบเก้าครับผมอัตราการชนะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็การเล่นในบ้านห่วยแตกมากๆนะครับส่วนทางฝั่งโตริโน่ครับผมเล่นฝั่งทีมเยือนมาแล้วสิบสามครั้งครับชนะไปสองเสมอสี่แพ้เจ็ดได้เจ็ดเสียสิบสามนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เล่นนอกบ้านก็ห่วยเหมือนกันครับผมก็เล่นนอกบ้านห่วยเหมือนกันนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแต่ถ้าเทียบกันแล้วก็ดูดีกว่าเล็กน้อยครับมาดูสถิติในการเจอกันหน่อยนะครับล่าสุดทางฝั่งโตริโน่เปิดบ้านชนะไปได้ สามสอง ก่อนหน้านั้นเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับโตริโน่ชนะ สองหนึ่ง โตริโน่ชนะ สามศูนย์ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง โตริโน่ชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ถ้าสังเกตดูแล้วเป็นทางฝั่งโตริโน่นะครับผมที่เอาชนะได้เกือบทั้งหมดนะฮะทางฝั่งเจนัวไม่เคยสามารถเอาชนะในฝั่งของโตริโน่ได้เลยแล้วก็โตริโน่เนี่ยทำเงินได้ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับที่เจอกันช่วงหลังนี้ก็เป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่ มาดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยครับทางฝั่งเจนัวล่าสุดไปเสมออตาลันตามา ศูนย์ศูนย์ ครับเสมอเอมโปลีเสมออินเตอร์มิลานนะครับเสมอเอเซวินิสเสมอซาแลนิตาน่าโหก็เสมอติดต่อกันมาแล้วประมาณเจ็ดนัดนะครับแล้วก็สายลงทุนเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับแฮนดิแคปเอเชียก็ทำเงินไปแล้วถึงหกครั้งนะครับถึงแม้ว่าสถิติจะไม่ดีนะครับแต่ว่าการทำเงินเนี่ยค่อนข้างเยี่ยมเลยมาที่ทางฝั่งโตริโน่นะครับผมล่าสุดไปเสมออินเตอร์มิลานมา หนึ่งหนึ่ง ครับเสมอโบโลญญาแล้วก็แพ้กายาลี่นะครับเสมอยูเวนตุสแพ้เอซีวินิสมา สองหนึ่ง นะฮะก็ผลงานช่วงหลังนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าการเจอทีมใหญ่เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยเล่นสองนัดที่ผ่านมานอกบ้านก็ไปทางเสมอนะครับเอาตรงๆผมสนใจไปทางฝั่งเจนัวนะครับผมตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูราคากันนิดนึงนะครับราคานี้เปิดมาที่ทางฝั่งโตริโน่ต่อปปราคานี้ทำเงินไปแค่สองครั้งนะครับเสียไปสามแล้วก็ส่วนทางฝั่งเจนัวเนี่ยทำเงินไปสี่เสียไปหนึ่งสูงต่ำราคาเปิดที่ สองทับ สองจุดห้า นะครับสถิติส่วนใหญ่ออกไปทางต่ำแต่ว่าคู่นี้เจอกันช่วงหลังนี้เป็นปีทางสูงซะส่วนใหญ่นะฮะก็เดาได้ค่อนข้างยากเหมือนกันครับผมสูงต่ำโอเคเดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะนะครับสภาพนักเตะวันนี้ก็มีเจ็บค่อนข้างเพียบเลยนะครับผมทางฝั่งเจนัวมีเจ็บไปเจ็ดคนนะฮะแล้วก็ส่วนทางฝั่งโตริโน่เนี่ยเจ็บไปห้าที่เจ็บด้านเจนัวมีวาเนสเดนครับพิโคลี่เฮฟติคิซิโดครับเอคูบานแล้วก็ซีบอลล่าแล้วก็แคมเบโซส่วนทางฝั่งโตริโน่มีเปลเลกีครับพราเย่มิลินโควิดซาวิดคอฟฟี่ชีชีนะครับแล้วก็โมฮัมเหม็ดฟาเลสรายชื่อผู้เล่นที่คาดจะลงสนามวันนี้ก็ทางฝั่งเจนัวน่าจะมีนะครับหน้าเป้าปาซาลิสครับกลางลุกกุนสันแล้วก็เมเลโกนี่ปอตาโนวาครับกลางรับมีบาเดลนะครับผมแล้วก็เฟนรับ ผู้เซนเตอร์เป็นมักซิโมวิชแล้วก็ออสติกาดตัวแบ็กเป็นวัสเกสนะครับแล้วก็เฮฟตี้ผู้รักษาประตูเป็นด้านของซิลิกูครับลงเฝ้าเสาวันนี้ส่วนด้านของโตริโน่นะครับที่คาดว่าจะลงสนามตัวหน้าก็น่าจะเป็นเบลตินะครับกลางลุกปิยัตซ่าครับแล้วก็เบคาโลตัวกลางรับมีมันดาโกล่าลูคิชนะครับริมเส้นเป็นวอตโวด้าแล้วก็ซินโกที่แผงหลังนะครับเซนเตอร์น่าจะมีโรดิเกรสนะครับเบรเมอร์แล้วก็คอฟฟี่ชีชีผู้รักษาประตูเป็นด้านของเบริชายครับลงเฝ้าเสาวันนี้สำหรับคู่นี้ที่เจอกันในช่วงหลังนี้ก็เป็นทางฝั่งของโตริโน่นะครับที่ทำได้ดีกว่านะฮะที่เราดูเมื่อกี้ก็เป็นทางฝั่งเจนัวนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่พวกเขาเนี่ยสามารถยันเสมอได้ดีนะครับในช่วงหลังนี้แล้วก็สามารถทำเงินได้ในหลายเกมเลยส่วนทางฝั่งของโตริโน่เองนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะดีสักเท่าไหร่ในช่วงหลังนี้พวกเขาก็แพ้แล้วก็เสมอซะส่วนใหญ่เลยนะครับแถมยังยิงประตูไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้ผมน่าสนใจไปทางฝั่งเจนัวเป็นอย่างมากเลยนะครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งเจนัวนะครับผมคาดว่าเกมในบ้านวันนี้ของพวกเขาน่าจะยันทางฝั่งของโตริโน่ไปได้ก็จัดไปนะครับไปเจนัวนะฮะแล้วก็สูงต่ำเนี่ยผมขอยังไม่กดนะครับ แล้วมาที่คู่สุดท้ายนะครับในลาลิก้าของสเปนนะครับแอตเลติกบิลเบาเจอกับเกตาเฟ่ครับผมตอนนี้ทางบิลเบาอยู่อันดับที่แปดนะครับเล่นฝั่งเจ้าบ้านมาแล้วสิบสามครั้งชนะไปเจ็ดเสมอสองแพ้สี่ครับยิงประตูไปยี่สิบสองเสียไปสิบสี่นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบห้า ครับเล่นฝั่งทีมเยือนมาแล้ว สิบสี่ ครั้ง ยังไม่เคยชนะใครเลยเสมอไป หก นะครับแพ้ไป แปด ยิงประตูได้ เจ็ด เสียไป สิบเก้า ครับอัตราการชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เล่นนอกบ้านแทบจะเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับมาดูสถิติในการเจอกันนะครับล่าสุดเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ในบ้านของเกตาเฟ่ครับก่อนหน้านั้นบิลเบาถล่มไป ห้าหนึ่ง เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับเกตาเฟ่ชนะ สองศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบ เสมอ หนึ่งหนึ่ง เกตาเฟ่ชนะ หนึ่งศูนย์ นะฮะ ก็คู่นี้เสมอกันบ่อยเหลือเกินนะครับแต่ถ้าว่าในช่วงหลังนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งบิลเบานะครับผมที่ดูดีกว่าสกอร์ส่วนใหญ่ออกได้ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูข้างล่างอีกทีนึงเรามาดูฟอร์มส่วนตัวกันก่อนนะครับทางฝั่งแอตเลติกบิลเบาช่วงนี้นะครับผมล่าสุดไปแพ้ให้กับเรอัลเบติสมา หนึ่งศูนย์ ชนะเลบันเต้ สามหนึ่ง นะครับแพ้ให้กับบาเลนเซียในฟุตบอลถ้วยนะครับผมแพ้บาร์เซโลนา สี่ศูนย์ นะครับชนะเรอัลโซซิดัด สี่ศูนย์ ก็ถือว่าฟอร์มในช่วงนี้นะครับแพ้ซะส่วนใหญ่เลยซึ่งก็ดูแผ่วลงนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียวแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านยังดูแข็งแกร่งอยู่นะครับพวกเขาเนี่ยหกนัดที่ผ่านมาเนี่ยเล่นในบ้านยังไม่แพ้ให้กับใครนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะได้ซะส่วนใหญ่แถมในการลงทุนเนี่ยฮะยังทำเงินได้ดีด้วยนะครับการเล่นในบ้านของบิลเบามาดูที่ทางฝั่งเกตาเฟ่นะครับผมล่าสุดเนี่ยเสมอบาเลนเซียมา ศูนย์ศูนย์ ครับแพ้เอสปันยอน สองศูนย์ เสมอเอลเบสเสมอ หนึ่งหนึ่ง กาดิสนะครับแล้วก็แพ้แอตเลติโกมาดริด สี่สาม ก็ถือว่ายังเสมอได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าก็เอาชนะใครไม่ได้เหมือนกันส่วนในสายลงทุนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำเงินไม่ค่อยได้แล้วนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาทำเงินมาได้ค่อนข้างดีนะครับการเล่นนอกบ้านก็อย่างที่ดูสถิติไปเมื่อกี้นะฮะพวกเขายังไม่เคยสามารถเอาชนะใครได้เลยราคาวันนี้เปิดที่ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับเป็นทางฝั่งบิลเบาที่ต่ออยู่นะครับผมราคานี้ก็ทำเงินไปสามเสียไปสองนะครับส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่ทำเงินไปสองเสียไปสามสูงต่ำเปิดที่สองลูกนะครับก็ราคาถือว่าไปทางต่ำมากๆเลยนะครับแล้วสกอร์ที่ออกมาส่วนใหญ่ก็ไปทางสูงแล้วก็ยกซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ที่เจอกันเมื่อกี้เนี่ยมันออกไปทางสูงและต่ำได้เหมือนกันก็ดูคาดเดาค่อนข้างยากนะครับผมเดี๋ยวขอไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่ทางฝั่งบิลเบามีบาดเจ็บสองคนนะครับผมเป็นดานี่กาเซียครับแล้วก็มาร์ติเนสมีรอเช็คฟิตหนึ่งคนเป็นอากิเลซ่าบัลล่าครับและก็ทางฝั่งเกตาเฟ่มีบาดเจ็บหนึ่งนะครับเป็นซาบิดอับดุลไลครับผู้เล่นทางฝั่งบิลเบาครับตัวแดน่ามีอินากิวิลเลียมนะครับแล้วก็ซานเซตนะครับผมในแดนกลางมีเวสกาแล้วก็เวนเซดอร์ครับริมเส้นเป็นเบเลนเกอร์แล้วก็มูเนอินผู้เซนเตอร์เป็นวิเวียนนะครับแล้วก็อาวาเลสครับแบ็กเป็นเบซิเซ่แล้วก็มาโกสผู้รักษาประตูเป็นไซมอนครับผมลงเฝ้าเสาวันนี้ทางฝั่งเกตาเฟ่นะครับตัวหน้าคู่เนี่ยเป็นลามิเลสนะครับแล้วก็อูนาวในแดนกลางมีอาเรนยาครับมักซิโมวิชแล้วก็อารัมบาลีตัวริมเส้นเป็นโอลิเวล่าแล้วก็ซัวอาเลสครับส่วนสามเซนเตอร์มีกูเอนกาครับดาโกนัมแล้วก็มิสโตวิดผู้รักษาประตูเป็นด้านของโซลิอาครับลงเฝ้าเสาวันนี้นะฮะสำหรับคู่นี้ในการเจอกันก็เสมอค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี้เป็นทางฝั่งบิลเบานะฮะที่ทำได้ดีกว่า เดี๋ยวฟอร์มการเล่นของบิลเบาช่วงนี้ก็ถือว่าดู drop ลงนะครับแต่ว่าการเล่นในฝั่งเจ้าบ้านของพวกเขาเนี่ยยังดูแข็งแกร่งอยู่ครับส่วนทางด้านเกตาเฟ่เองนะครับก็ฟอร์มไม่ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะยันเสมอได้ในหลายๆนัดนะครับแต่ทว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังดูเสียเปรียบกว่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมขอสรุปเลยนะครับผมขอเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาครับผมคาดว่าวันนี้พวกเขาน่าจะเฉือนได้ประมาณหนึ่งลูกนะครับก็ถ้าตามราคาแล้วน่าจะได้ครึ่งหนึ่งนะครับผมแต่ก็มีสิทธิ์นะครับที่เราจะมาลุ้นที่เม็ดสองได้ก็จัดไปครับผมเกมนี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งแอตเลติกบิลเบานะครับโอเคครับและนี่ก็คือสี่คู่ทีเด็ดในวันนี้นะครับเดี๋ยวขอสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกนะครับขอเชียร์ไปทางฝั่งวูฟแฮมตันครับก็วันนี้เป็นเกมในบ้านของพวกเขานะครับน่าจะเฉือนทางฝั่งลีดยูไนเต็ดไปได้อย่างแน่นอนและคู่ที่สองนะครับผมซัสซโลเจอกับสเปเซียครับก็เกมนอกบ้านของสเปเซียนะครับแพ้มาสองนัดติดแล้วนะฮะคู่นี้ผมคาดว่าทางฝั่งซัสซโลน่าจะเฉือนได้ครับผมแต่คู่ที่สามเจนัวกับโตริโน่นะครับสถิติส่วนใหญ่ของทั้งคู่ช่วงนี้ออกไปทางเสมอนะครับเกมนี้ก็คาดว่าทางฝั่งเจนัวเนี่ยไม่น่าจะแพ้ในบ้านนะครับด้วยพลังการหนีตกชั้นเนี่ยน่าจะยันไว้ได้พอสมควรก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งเจนัวครับแต่ก็มาที่คู่สุดท้ายนะครับแอตเลติกบิลเบาเจอกับเกตาเฟ่นะครับก็ถึงแม้ว่าฟอร์มพวกเขาจะดู drop ลงนะครับแต่ว่าฟอร์มในบ้านยังคงดีอยู่คาดว่าน่าจะเปิดเกมบุกใส่ทางฝั่งของเกตาเฟ่อย่างแน่นอนนะครับก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งบิลเบาครับก็เรียบร้อยกันดีนะครับสี่คู่ในวันนี้นะฮะเพื่อนๆคิดเห็นตรงกันก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็ขอฝากช่องดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดไว้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ